สำหรับข่าวอัปเดตเดือนกันยายนนี้ เราจะพาไปชมรถเด่นๆ ในงาน IAA Mobility 2021 ที่เมืองมิวนิก พร้อมกับอัปเดตข่าวคราวในวงการยานยนต์ ซึ่งคราวนี้มีมอเตอร์ไซค์รุ่นฮิตที่เพิ่งเปิดตัวมาให้ได้ชมกันอีกด้วยค่ะ เริ่มต้นกันที่ไฮไลท์ในงานมิวนิกกับค่ายปอร์เช่ที่เผยโฉม Mission R Concept รถแข่งพลังไฟฟ้าที่แรงสุดๆ ค่ะ Mission R ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวที่ให้กำลังสูงสุดรวม 1,073 แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ทำความเร็ว 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลาเพียง 2.5 วินาที และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งทางปอร์เช่บอกว่ามันแรงพอๆกับปอร์เช่ 911 GT3 ครับเลยทีเดียว Mission R ถูกออกแบบเน้นอากาศพลศาสตร์ที่มาพร้อมช่องดักลมขนาดใหญ่ทางด้านหน้าด้านข้าง พร้อมสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ดีไซน์โหดสไตล์ตัวแข่ง ภายในขึ้นโครงจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เป็นหลัก ที่สำคัญยังมาพร้อมระบบชาร์จเร็วระดับ 900 โวลต์ ชาร์จไฟได้ถึง 70% ภายในเวลาเพียง 15 นาทีเท่านั้น มาต่อกันที่ BMW ซึ่งได้เผยโฉม BMW I Vision Circular Concept รถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่สร้างขึ้นวัสดุรีไซเคิลได้ 100% รวมถึงแบตเตอรี่ที่ใช้วัสดุจากวงจรรีไซเคิลที่มีความหนาแน่นสูงขึ้นมาก โดยไม่เปลืองทรัพยากรอันมีค่า iVision Circular ยังคงเอกลักษณ์ BMW ที่สะท้อนผ่านกระจังหน้า โดยมีไฟหน้าฝังอยู่ด้านใน พร้อมไฟ LED กระจกหน้ารถ หลังคาสร้างจากกระจกชิ้นเดียว พร้อมล้อลายก้านบางสีก้าน เช่นเดียวกับบั้นท้ายซึ่งใช้สไตล์ที่คล้ายคลึงกันด้วยแถบไฟ LED ดวงเดียว ห้องโดยสารใช้เทคนิคการพิมพ์ 3 มิติ ช่วยลดการใช้กาว และสร้างการออกแบบชิ้นเดียวที่ไม่เหมือนใคร ด้วยวัสดุคริสตัลฝังตัว ตกแต่งด้วยวัสดุตกแต่งสีลาเวนเดอร์ที่ทำขึ้นจากพลาสติกรีไซเคิลอยู่ในกรอบอลูมิเนียมสีทองอ่อน ก้านพวงมาลัยก็พิมพ์แบบ 3 มิติ โดยใช้ผงไม้ชนิดพิเศษทำขึ้น The BMW I Vision Circular Concept ยังไม่มีแผนการผลิตในเร็วๆนี้ แต่คาดว่าไม่เกินปี 2040 ได้เห็นกันแน่นอนค่ะ Mercedes-benz Maybach เผยโฉมคอนเซปต์รถยนต์หรูพลังไฟฟ้า 100% ครั้งแรก ภายใต้ชื่อ Maybach EQS SUV Concept ในมิวนิกที่มาพร้อมความหรูหราด้วยตัวถังสีทูโทนระหว่างดำเงาเมทัลลิก และสีแดงเมทัลลิกวาววับ พร้อมกระจังหน้าขนาดยักษ์ลายแนวตั้งสร้างความโดดเด่น รับกับไฟหน้า LED ทรงเรียวบางที่ตกแต่งด้วยโลโก้ Maybach รอบคันที่ถูกประดับตกแต่งด้วยโครเมียมเป็นหลัก พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์พิเศษขนาด 24 นิ้ว ห้องโดยสารได้รับแรงบันดาลใจจากเล้าหรูตกแต่งอย่างหรูหราด้วยสี White Piano และสี Rose Gold มีคอนโซลหน้าที่ยาวตั้งแต่คนขับยันผู้โดยสาร มีหน้าจอ MBUX Hyperscreen ที่นั่งสุด Exclusive 1 คู่ อีกทั้งยังปูพรมขนเทียมคลุมทั่วพื้นทั้งคัน นอกจากนี้ยังมีจอ OLED ขนาด 12.3 นิ้วสำหรับผู้โดยสาร Mercedes-Benz Maybach EQS ยังไม่มีกำหนดจะผลิตเพื่อจำหน่ายจริงค่ะ แต่คาดว่าจะใช้พื้นฐานเดียวกับ Mercedes-Benz EQS SUV ที่จะเริ่มทำการผลิตในปี 2 ปีข้างหน้านี้แล้ว Mazda เตรียมเปิดตัว Mazda CX-50 รถยนต์ SUV รุ่นต่อไปของ Mazda ที่คาดว่าจะทำตลาดแทน Mazda CX-5 จากเว็บรถยนต์คอลซ่าประเทศรัสเซีย เผยภาพ render ของเจเนอเรชันที่ 3 สำหรับ Mazda CX-5 หรืออาจจะใช้ชื่อใหม่เป็น Mazda CX-50 จากภาพอาจเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงโดยยึดเอกลักษณ์ Kodo Design จากข้อมูลการคาดการณ์นั้น Mazda CX-50 จะใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลังแบบใหม่ และจะมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อให้เลือกเหมือนเดิม พร้อมกับจะนำระบบ Mild Hybrid มาใช้กับรถรุ่นนี้ด้วย คือเครื่องยนต์ Skyactiv G ขนาด 2.5 ลิตร 48 โวลต์ Mild Hybrid 190 แรงม้า แรงบิด 270 นิวตันเมตร ส่วนอีกตัวจะเป็น Skyactiv X 3.0 ลิตร 48 โวลต์ Mild Hybrid 285 แรงม้า แรงบิด 340 นิวตันเมตร คาดว่าจะเปิดตัวในเดือนธันวาคมนี้ และเริ่มทำตลาดในปี 2022 มาที่ค่ายยักษ์ใหญ่จากจีนอย่างกวางโจวออโตโมบิลหรือ GAC Group ค่ายรถยนต์สัญชาติจีนที่ได้มีการปล่อยภาพอย่างเป็นทางการของ GAC Aion S Plus EV ใหม่ ภายใต้ตัวถังรถยนต์สีม่วง GAC Aion S Plus EV มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ ให้พละกำลังสูงสุด 268 แรงม้า แรงบิด 350 นิวตันเมตร ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าแบตเตอรี่ Aion V ขนาด 60 กิโลวัตต์อาวสามารถทำระยะทางได้ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จ สำหรับแบตเตอรี่ขนาด 70 กิโลวัตต์อาวสามารถทำระยะทางได้ 530 กิโลเมตร ในรุ่นสูงสุดจะมีแบตเตอรี่ 80 กิโลวัตต์อาวสามารถทำระยะทางได้ถึง 702 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง คาดว่าจะพร้อมทำตลาดที่ประเทศจีนภายในปี 2022 ค่ะ จากค่ายรถยนต์มาต่อกันที่ค่ายมือถืออย่าง Apple กันบ้าง ทาง DigiTimes เปิดเผยว่า Apple กำลังจะเข้าพูดคุยกับ Toyota เพื่อปรึกษาการวางรากฐานการผลิต Apple Car ในปี 2024 และเมื่อเดือนที่แล้ว ตัวแทนของ Apple ได้เข้าพบกลุ่มบริษัทใหญ่ในเกาหลีใต้ที่ผลิตจอให้กับ Apple เพื่อพูดคุยเรื่องการพัฒนา Apple Car นอกจากนี้รอยเตอร์เคยออกมารายงานว่าแบตเตอรี่ที่ Apple ออกแบบนั้นมีศักยภาพมากพอที่จะลดต้นทุนการผลิตได้มากพอสมควร และน่าจะช่วยเพิ่มระยะทางในการวิ่งให้ไปได้ไกลกว่าเดิมอีกด้วย โดย Apple มีแผนจะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้า Apple Car ในช่วงปี 2024 ที่จะถึงนี้ แต่ด้วยพิษโควิดก็ไม่แน่ว่าอาจจะเลื่อนกรอบของเวลาออกไปอย่างน้อย1ปีหรือมากกว่านั้น ถ้ามีข่าวออกมาอย่างไร จะมาแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งค่ะ เปิดตัวแล้วที่ญี่ปุ่นสำหรับ Toyota Corolla Cross 2022 ปรับหน้าใหม่ล่าสุด จากภาพหลุดชุดใหม่ที่แสดงให้เห็นภาพของตัวรถใน 360 องศา จากภาพที่หลุดมานี้ดูเหมือนรูปทรงจะไม่แตกต่างไปจากประเทศไทยสักเท่าไร จะแตกต่างจากประเทศไทยก็ในส่วนของไฟท้าย สื่อในประเทศญี่ปุ่นรายงานว่า โตโยต้าจะทำตลาด Corolla Cross ในญี่ปุ่นด้วย 2 รุ่นเครื่องยนต์ คือรุ่นเครื่องยนต์เบนซินความจุ 1.8 ลิตร ที่มีเฉพาะระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และรุ่นไฮบริดเครื่องยนต์ 1.8 ลิตร ที่มีทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อ และขับเคลื่อน 4 ล้อ แบบ E4 ที่ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า โดยคาดว่าราคาเริ่มต้นของประเทศญี่ปุ่นจะอยู่ที่ราว 590,000 บาท ไปจนถึง 940,000 บาทค่ะ ซึ่งถือว่าราคาไม่สูงนักถ้าเทียบกับคู่แข่ง Toyota Corolla Cross 2022 โฉมใหม่นี้ได้เปิดตัวแล้วในวันที่ 14 กันยายนที่ประเทศญี่ปุ่น Honda เปิดตัวมอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์สุดฮิตอย่าง Forza 350 โฉม 2022 ที่มาพร้อมสีใหม่ พร้อมเพิ่มความพิเศษในรุ่น Road Sync Type Honda Forza ใหม่ยังคงมาพร้อมรูปลักษณ์เดิมและเครื่องยนต์เดิมจากรุ่นปี 2021 แต่จะมาพร้อมสีใหม่ที่มีถึง 6 เฉดสี โดยในรุ่น Standard จะมีให้เลือก 4 สี คือน้ำเงินดำ แดงดำ เทาดำ และสีดำล้วน ส่วนรุ่น Road Sync Type จะมีสีเทาดำกับสีดำล้วน ซึ่งในรุ่นนี้จะเพิ่มความโดดเด่นมาให้ด้วยล้อและโลโก้สีทอง กรอบมาตรวัดสีทอง และเพิ่มหน้าจอแสดงผลระบบ HSVCH หรือระบบบลูทูธที่ใช้เชื่อมต่อโทรศัพท์ พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียง ซึ่งสามารถสั่งโทรเข้า โทรออก เปิดเพลง หรือระบบนำทางเพิ่มมาให้อีกด้วย Honda Forza 350 ใหม่ เคาะราคาค่าตัวรุ่น standard ไว้ที่ 175,500 บาท ส่วนรุ่น Racing Type ราคา 177,500 บาท รีบจับจองกันได้ตั้งแต่วันนี้